เอาบ้านจริงขึ้นมาเลย <laughs> บ้านจริงขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาหน่อยได้ไหม จะสัมภาษณ์ว่า ทำไมถึงยังไม่ สร้างผลงานที่จะทำให้ผ่าน <laughs> อยากรู้เหตุผล
มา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 ช่วยกันช่วยกันขึ้นหลายๆคนพร้อมกันเนี่ยสนุกดี
แล้วเราจะได้ชวนกันมา หาเหรียญด้วยกัน <laughs> ต่างคนต่างหานะ ยังแต่วึงนี่แหละยังไม่ถึงพันเลยนั่นแหละก็ขึ้นมาเลยเดี๋ยวก็ได้พันแล้ว ไลฟ์สดทุกวัน ไลฟ์รวมกันนะครับ แต่ว่าแยกคลิปใครคลิปมันไปนะครับไม่มีปัญหานะครับเรื่อง ไม่มีปัญหาเรื่องทำซ้ำนะครับเพราะว่า หลายๆคนผ่านกันมาหมดแล้วนะครับที่ลักษณะ ขึ้นกันทีหนึ่งก็ไลฟ์เดียว6บ้านนะครับไลฟ์เดียว7บ้านไลฟ์เดียว3บ้านเนี่ย นะครับแล้วก็การแสดงผลที่เกิดขึ้นไม่มีปัญหานะครับ หลายคนก็ผ่านไปด้วยการ ไลฟ์สดนะครับเมื่อก่อนนี้ก็จะมี ทำกันเยอะนะครับแต่ว่ากลุ่มก้อนนั้นเขาก็ต่างคนต่างผ่านไปแล้วเนาะมันก็เลยไม่มีการ ไลฟ์สดแบบพ่วง ให้เห็นนะครับเพราะว่า พวกเขารุ่นนั้นเขาก็ผ่านกันไปหมดแล้วนะครับ แต่รุ่นต่อมาก็ยังกังวลกันว่ากลัวทำซ้ำโน่นนี่นั่นก็เลยไม่มีคนทำนะฮะ ทำได้นะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาฟรีๆไปเลยไงสมมติว่า ขึ้นมาก็ขึ้นพร้อมกันเลยเนี่ยใช่ไหมขึ้นพร้อมกัน มีเวลาพูดคุยไม่มีเวลาพูดคุยก็ไม่เป็นไรนะครับสมมุติว่า วึงขึ้นอยู่บ้านวึง ปุ้มปุ้ยขึ้นอยู่บ้านปุ้มปุ้ยเงี้ย ไอ้พูดผิด หมายถึงว่าขึ้น สตรีมยาด ที่ซื้อเนี่ยขึ้นพร้อมกัน3 4 5บ้าน6บ้านเนี่ย สมมุติว่าผมขึ้นมาดูแลอยู่เนี่ยผมก็จะสามารถทักทายไปได้ทุกช่องเลยนะครับทักทายไปได้ทุกช่องแล้วมันก็จะเป็นเสียงเดียวกันคอมเมนต์ต่างหากที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมสามารถที่จะ สมมุติว่ามีแขกบ้าน วึงขึ้นมามันก็จะขึ้นมาที่หน้าจอนี้เลยว่า อันนี้มาจาก คอมเมนต์ไหนไหนแล้วก็พูดทักทายไปได้นะครับ นะฮะ คือดูแลให้กันได้ สมมุติว่าผมไม่อยู่ วึงก็สามารถที่จะเห็นคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับ เห็นคอมเมนต์ในส่วน ตรงไอ้หน้า stream เนี่ยนะฮะ เห็นเหมือนกันแต่ว่าเวลาที่เราไปดู stream ของผมมันก็จะเห็นแค่แขกของผมใช่ไหมไปดู stream ของหวึงก็จะเห็นแค่แขกของหวึงแต่ว่า เราอยู่บน StreamYard เนี่ย เราสามารถที่จะเห็นทุกช่อง นะครับสามารถที่จะเห็นข้อความทุกช่องเราสามารถจะตอบโต้แทนเพื่อนได้เลยอะไรเลยเงี้ยได้นะครับ ทักทายขึ้นมามันจะขึ้นมาใน เขาเรียกอะไรสตูดิโอ สตูดิโอ StreamYard นะครับแต่ว่าหน้าไลฟ์สดของแต่ละบ้านนั้นก็คือแขกใครแขกมันนะครับคนดูเท่าไหร่ก็ต่างกันไปนะครับบ้านผมอาจจะ5คนบ้านเวิงอาจจะ10คนเงี้ย มันก็มีความแตกต่างกันไปนะครับ มันเป็นการไลฟ์ ผ่านระบบนะฮะไม่ได้มีเป็นการคดโกงระบบอะไรต่างๆไม่ใช่นะครับเป็นการ ใช้งาน ถ่ายทอดด้วย ระบบ ของ StreamYard ที่ สามารถสร้างวิดีโอไปแต่ละช่องได้นะครับ ก็คือแอปพลิเคชันอื่นก็ยังไม่มีนะฮะมีแต่เว็บไซต์ของ StreamYard ที่ทำกันอยู่เนาะนะครับ ใช่ขึ้นคือมันจะได้ไม่เสียเวลาสมมุติว่า หวึงขึ้นมาดันเข้ามาดันอย่างเงี้ยมันก็เสียเวลาไปเปล่าๆเราก็ไม่ได้ผลงาน ชั่วโมงตรงนั้นใช่ไหมแต่ถ้าขึ้นมาคุยกันเวทีเดียวกัน แต่ว่าหน้าไลฟ์สดของใครของมันที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็เพื่อนที่จะเข้ามาแต่ละช่องมันก็จะพูดคุยกันช่องใครช่องมันแต่ว่า เราอยู่ใน stream เดียวกันเนี่ยเราสามารถที่จะ รับเพื่อน หวึงก็รับเพื่อนหวึงได้ผมก็รับเพื่อนหวึงให้ของเพื่อนหวึงขึ้นมาได้อะไรเนี่ยมันไปใน คือทำงานในที่เดียวแต่มันจบไปเลยสมมติว่า6บ้านใช่ไหม คือทำงานที่เดียว ตรงนี้แต่ว่าการครอบคลุมมันจะไปที่6ช่องเลยนะครับ เมื่อก่อนก็จะมี ขอพูดถึงนิดนึงเราไม่ได้ว่าเขาเนาะเพราะเมื่อก่อนก็มีช่องจ้าเอ๋บุรีรัมย์ ช่อง ตอนนั้นป้าแอมออกช่อง เว้าพื้นขึ้นมาแต่ว่าพอดี กลุ่มก้อนเขาผ่านไปก่อนป้าแอมก็เลยยังไม่ผ่านก็เลยก็ยังไม่ได้ทำต่อนะครับตอนนั้นก็ขึ้นกันอยู่6บ้านนะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าบ้านใครบ้างนะครับแต่จำได้ว่ามีจ้าเอ๋บุรีรัมย์ มี ช่องเว้าพื้น แล้วช่องอะไรพัดถิ่นอีกผมจำไม่ได้มัน6บ้านตอนนั้นนะขึ้น6บ้าน แต่ว่ากลุ่มก้อนนั้นเขาก็ผ่านกันไปแล้ว เขาก็เลย ไม่ได้ขึ้นแบบนั้นอีกนะฮะต่างคนต่างผ่านก็ต่างคนก็ต่าง ทำคลิปลงช่องตัวเองไปเนาะมันก็เลยไม่มีการจัดการแบบนั้นเกิดขึ้น แต่ก็เมื่อ ไม่นานมานี้ที่ว่าหวึงช่วย ช่วยกวางลูกกวางใช่ไหมแล้วก็ไม่ใช่มึง นิ่มชาแนลช่วย ลูกกวางใช่ไหมแล้วก็มา ตอนนี้ก็มีอินปันนะมีดีเจปื้มมี สาวโอเอใช่ไหมที่ขึ้นกันอยู่ตอนนี้ที่ขึ้นอยู่3ช่องนะตอนนี้ก็คือ สตรีมยาร์ดเดียวขึ้น3ช่องนะครับ อันนี้ก็พูดคุยทักคุยกับกนกพรนี่แหละกนกพรก็ ก็อยากจะทำแบบนั้นเพราะว่ามัน มี สตรีมยาร์ดที่ซื้ออยู่แล้วเนาะยังไม่ได้ยกเลิกไปอะไรเงี้ย ก็เลยมาพูดคุยกันวันนั้นก็เลยอ่ะ ก็ ขึ้นมาพูดคุยแล้วก็สอนกันว่าทำยังไงยังไงนะครับเผื่อถ้าเวิงจะทำแบบนั้นก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมได้เลยนะครับ ถึงเวิงอาจจะยังไม่ตื่น อะไรเงี้ยผมก็ไลฟ์อยู่อะไรเงี้ยทักทายเพื่อนเข้ามาเราก็สามารถที่จะ พูดทักทายไปโดยรวมได้นะครับ มันก็จะทำให้เรา ไม่เสียเวลาเปล่า ในเมื่อตั้งใจที่จะขึ้นมา ผลักดันเพื่อนๆแล้วเราก็ขึ้นมาทีเดียวเลย <laughs> ใช่ไหม เวลาเราจบไลฟ์นี้เราก็ไป ดูแลคนอื่นได้อะไรเงี้ยมันก็ได้เหมือนกันนะครับ นั่นแหละครับมันทำได้ เมื่อก่อนก็กังวลเมื่อก่อนที่ผมเจอครั้งแรกผมก็กังวลผมก็ถึงขั้นไปติดต่อไลน์อาจารย์เสกแล้วพูดคุยกับอาจารย์เสกแต่อาจารย์เสกเขาก็ไม่เคยทำแบบนั้นแต่เขาก็มองว่ามันน่าจะซ้ำนะครับมองมันน่าจะซ้ำแต่ปรากฏว่า พอทุกคนที่ทำแล้วมันผ่าน นะฮะไม่ได้ผ่านแค่6บ้านที่ผมว่าไปนะ ผ่านเป็น10บ้านกลุ่มอื่นก็มีนะครับกลุ่มอื่นก็มีที่เขาทำกันนะบางคนก็กลุ่มหนึ่ง3คนก็ผ่านกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มีหลายคนที่ผ่านไปโดยระบบ ที่ว่าไลฟ์พร้อมกันเนี่ยมีเป็น10คนนะครับที่เท่าที่รู้จักนะ10กว่าคนนั่นแหละแต่ว่าเขาผ่านไปแล้วมันก็ไม่มีเกิดขึ้นไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเพราะว่ามันไม่มีใครทำมันก็ไม่มีใครเห็น คนที่เขายังกลัวเขาก็ยังกังวลอยู่ว่ามันทำไม่ได้มันทำไม่ได้อะไรประมาณนั้นแต่ว่า คนรุ่นเก่าๆอ่ะทำผ่านไปหมดแล้ว นั่นแหละมันจะได้ไม่เสียเวลาเปล่าขึ้นมาเลย เนี่ยก็เริ่มขึ้นมาเลยนะครับ ผมก็
ทดลองดูสิทดลองดูสิตอนเนี้ย
กนกพร ลองดู เมื่อกนกพรเขาบอกเขาก็อยากจะทำเป็นลักษณะมันทำได้ก็อยากจะช่วยคนอื่นต่อไปอะไรประมาณเนี้ยลองดูครับลองดู
ตอนนี้
เดี๋ยวคุยหลังบ้านกับ กนกพรเลยนะครับมันจะได้เอาเมลอะไรไปกรอกแล้วก็มาขึ้นพร้อมกัน สนุกสนาน เฮฮาปาร์ตี้ว่ากันไปง่วงก็หลับ นะฮะ เรื่องเพลงเราก็ผ่านกันมาอยู่แล้วเราไม่มีปัญหาหรอกเรื่องเพลงร้องรำทำเพลงมันไม่มีปัญหา <laughs> แต่ที่ผมเจอปัญหาคือ เอาเพลงต้นฉบับมาลงไว้เนาะ มาลงไว้ในช่อง นั่นแหละครับเขาทำกันอยู่เขาทำได้ แต่ก็ยังมีคนส่วนหนึ่งที่เขาก็กลัวเข้าใจอยู่ฮะทุกคน ถ้ายังไม่เคยประสบมาเขาก็กลัวทั้งนั้นแหละอย่างผมเนี่ยอย่างเรื่องคอลเลกชันเพลงเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าผมจะเจอ ผมก็ไม่รู้เลยซ้ำว่า มันจะเจอแบบนี้นะครับ โอ้ยถ้าผมรู้ว่าเจอแบบนี้ผมทำนานแล้ว <laughs> เพราะว่ามันเพิ่มยอด sub ได้เร็วมาก นะครับ หลายๆช่องที่เขาทำรุ่นหลังเราอ่ะเขาก็ไปเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วเพราะไอ้คอลเลกชันเพลงนี่แหละนะครับเพียงแต่ว่ามัน ไม่สามารถ สร้างรายได้ให้กับช่องได้นะครับเพราะมัน มีผิดเขาเรียกผิด การละเมิดไม่ใช่การละเมิดผิดอะไรนะผิดในลักษณะ เนื้อหาทำซ้ำ นั่นแหละ ขึ้นเลยนะครับจัดกันไปนะครับชั่วโมงมันจะได้เดี๋ยวยอด sub มันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ กลุ่มก้อนเพื่อนๆมีเห็นก็อยู่ในกลุ่มก้อนเดียวเขาก็มา sub กันไปอะไรกันไปนะครับ ก็อยากให้ผ่านนะเนาะเพราะว่าเราก็เดินทางมานานเหมือนกับปุ้มปุ้ยเนี่ย ปุ้มปุ้ยก็เป็นสายดันมาตลอดอ่ะ ตั้งแต่ไม่รู้จักกันอ่ะ แต่ไปๆมาก็มาทำช่อง มันก็เป็นจังหวะที่พอดีที่ว่ามันได้เร็วเนาะ ผู้ติดตามก็ได้เร็วใช่ไหมยอดชั่วโมงก็ได้เร็วก็เลยผ่านนะฮะ ลองดูครับคุยกันได้ช่วยเหลือกันได้นะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาเปล่าไง คือ อะไรนะขึ้นมาทีเดียว ยิงนกตัวเดียวได้ หลายช่องเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ ก็เห็นได้ว่าช่อง ลูกกวางผ่านไปแล้วนะเพราะว่าตอนนั้นทำ3บ้านเนาะตอนแรกทำบ้านเดียวกวางทำบ้านเดียวแล้วก็มีอินปันเข้ามามี สาวโอเอเข้ามาก็เป็น3ช่อง แล้วก็ ลูกกวางผ่านนะเหลืออีก2ช่องที่ยังไม่ผ่านแล้วก็เพิ่มเติมมาเป็นดีเจเปิ้มดีเจปื้มอีกคนหนึ่งนะมันก็เป็น ลักษณะเป็นกลุ่ม ที่ไลฟ์พร้อมกัน3บ้านตอนนี้เนาะอันนี้ก็คือ กนกพรก็รับรู้ข่าวสารอะไรพวกนี้มานี่แหละก็พูดคุยกันว่า มันก็ยังมีอยู่ก็อยากจะ ทำเป็นแล้วก็อยากจะช่วยคนอื่นต่ออะไรเงี้ย มันก็ มี อะไรที่น่าสนใจอะครับ ตรงไหน มันปิ้งปังมาจากตรงไหน ลองคุยกันดูครับไม่ยากไม่ยากนะครับ ไม่ได้เอาช่องมาพูดคุยกันหรอกไม่ได้เอาช่องมาอยู่ในบ้าน ผมหรือบ้านกนกพรหรอกนะครับ เพราะว่าเอาแค่อีเมลของกนกพรที่เขาซื้อ StreamYard ไปเนี่ย เอาไปกรอกที่บ้านวึงนะฮะ แล้วก็บวก ไปกรอกที่บ้านวึงปุ๊บรหัสมันก็จะส่งมาที่ กนกพรก็บอกวึงไปว่ารหัส6ตัวนี้นะ วึงก็ไปกรอกเสร็จปุ๊บ พอเข้าใช้ระบบก็บวกช่องของเราช่องหลักของเราเข้าไปในการ stream นั้นนะครับแล้วก็จะเห็นเลยว่า พอเข้า stream ปุ๊บมันก็จะเห็นบ้านกนกพร1หลังบ้านผม1หลังบ้านวึงอีก1หลังนะครับแต่ถ้ามีคนอื่นมาก็จะเห็นเลยนะครับใน stream นั้นมีกี่บ้านกี่บ้านนะครับ ลองทำดูครับ จะได้ไม่เสียเวลา เมื่อผ่านแล้วก็จะได้ ชวนมากินเกลือพร้อมกัน <laughs> เพราะทำเหรียญได้ ยากมากนะครับอยู่ที่ผลงานนั่นแหละอยู่ที่ผลงานของเราเนาะ ผลงานของเรานะครับยิ่งอยู่ต่างประเทศ นั่นแหละครับ มันก็มีผลงานให้คนไทยได้ชมเนาะว่า หลายๆอย่างนะฮะที่ประเทศนอก เราก็ไม่เคยไปนะครับผมเองนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะมีโอกาสได้ไปไหมประเทศนอกนี่นะครับ ก็วนเวียนอยู่ตรงนี้นะครับ
มีคนชวนไปอยู่นะ ไปดาวอังคาร <laughs> ไปดาวพลูโต
<laughs> ไม่ไหวแล้วไกลเกิน
ไปนอกเหมือนกันไปนอกเหมือนกันนอกโลก
นอกโลกเลยเลยโอ้โห ไกลล่ำ
อยากก็อยากไปนอกไงก็ได้ไปนอกโลกเลยเสียเส้นไปเลย
เหมือนกับเขาหลอกไปซาอุดรอะไรงั้นนะเมื่อก่อนนะ
อืม
<laughs> ไปซาอุแต่ว่าลงที่ซาอุดรเนาะคนไทยนี่ก็สุดยอดนะแกล้งกันได้
อืม
จริงๆกินเกลือครับเนี่ยของผมก็ช่องเก่าเนี่ยก็คือมันไม่ได้มีผลงานอะไรเต็มที่เนาะ ลงสเปะสปะนุ่นมั่งนี่มั่งอะไรมันก็เลยบอกว่าชวนมากินเกลือไง <laughs> ปีหนึ่งแล้วนะครับเหลืออีก5เหรียญเนี่ย เหลืออีก5เหรียญนะครับ <laughs> ช่องอิสมาอิลไลท์นะครับเหลืออีก5เหรียญจะครบ100เหรียญนะครับ <laughs> เป็นปีแล้วนะครับ เป็นปีนี่ไม่ได้มา10มันนับแค่10นะนับ12เดือนขึ้นเลยนะ